สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะวิชาภาษาไทย ทบทวนเรื่องคำที่มีตัวการันชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยครูจริยาไร้บางยางค่ะ นักเรียน เนื่องจากเราได้เรียนคำที่มีตัวการันไปแล้วนะคะแต่ครูคิดว่ายังมีนักเรียนบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจ และไม่สามารถนำคำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นถ้านักเรียนยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัด ก็สามารถฟังคำอธิบายของครูและทำแบบฝึกหัดควบคู่ไปด้วยได้นะคะ นักเรียนครูจะอธิบายคำที่ใช้ตัวการันพอสังเขปดังนี้ หนึ่ง ตัวการันอยู่ท้ายคำมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ตัวการันที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวเช่นเสา โทรทัศน์ รถยนต์ สิงคโปร์ นักเรียนเข้าใจคำว่า ตัวการันแล้วใช่ไหมคะคือพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตอยู่ข้างบน เราเรียกว่าตัวการันนะคะเสาก็มีรอการัน นะ โทรทัศน์นอการัน รถยนต์ตอเต่าการัน สิงคโปร์รอเรือการันนะคะเข้าใจนะคะอ้าวต่อไปเรามาดูข้อสองค่ะ ตัวการันที่เป็นพยัญชนะสองตัวเช่น จัน เชา ภาพยนตร์ นักเรียนดูคำว่าจันเห็นไหมคะนักเรียนมีทอรอแล้วก็ทัณฑฆาตอยู่ข้างบนเราเรียกว่าตัวการัน เชา วนอเป็นตัวการัน ภาพยนตร์ตอรอเป็นตัวการัน ทีนี้นักเรียนคำว่าภาพยนตร์กับรถยนต์ ให้นักเรียน สังเกตและจำไว้ว่า คำว่ารถยนต์เครื่องยนต์ หุ่นยนต์ เราใช้ตอการัน นะคะ ส่วนภาพยนตร์ เราใช้ตอรอการันนะคะ ถ้าภาพยนตร์เราต้องใช้ตอรอการันเท่านั้นนะคะอ้าวต่อไปข้อสาม ตัวการันที่เป็นพยัญชนะและสระ เช่นเผ่าพันธุ์เปรมปรีศักดิ์ศรี อ่านักเรียนมาดูคำว่าเผ่าพันธุ์นะคะเผ่าพันธุ์คือทอธงสระอุและทัณฑฆาตอยู่ข้างบน เราเรียกว่า ทอการัน นะคะทออุการัน เพราะอะไรคะนักเรียนเพราะว่า สระอูนี้เมื่อมีทัณฑฆาตอยู่ข้างบนเราก็ไม่ออกอ่านออกเสียงอุเหมือนกันนะคะ เปรมปรีก็เหมือนกันนะคะ ดิการัน นะคะ คำว่าศักดิ์ศรีก็เหมือนกันคำว่าคำว่าศัก ดิการันเหมือนกันเข้าใจนะคะตัวการัน ใครยังไม่เข้าใจบ้างคะ อ่าทีนี้เรามาดูข้อสองต่อนะคะ ตัวการันที่เป็นพยัญชนะอยู่กลางคำ เช่นชอล์กเฟิร์นสารนะคะ คำเหล่านี้ส่วนมากจะมาจากภาษาต่างประเทศนะคะนักเรียนแล้วเขาเรียกทับศัพท์ลงไปนะคะการเขียนก็เขียนให้ ใกล้เคียงกับคำศัพท์เดิมนะคะ อ่า ชอล์กให้นักเรียนลอลิงการันเห็นไหมคะเฟิร์นก็รอเรือการันสารสอเสือการันซึ่งอยู่ตรงกลางคำศัพท์นะคะ เข้าใจไหมคะนักเรียน อ่าต่อไป ให้นักเรียนอ่านคำที่มีตัวการันในชีวิตประจำวันนะคะในหนังสือแบบหัดพว หน้าแปดสิบสี่โดยให้อ่านตามครูดังนี้นะคะ ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ อาวรณ์ อาวรณ์ อุโมงค์ อุโมงค์ มัธยัสถ์ มัธยัสถ์ มหัศจรรย์ มหัศจรรย์ เผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์ เปรมปรี เปรมปรี อุปถัมภ์ อุปถัมภ์ อุปกรณ์ อุปกรณ์ เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ โจทย์เลข โจทย์เลข ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ สแตม สแตม ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ ครองราชย์ ครองราชย์ เล่ห์กล เล่ห์กล บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ มโนรา มโนรา บัลลังก์ บัลลังก์ ปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์ ปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ ธงไตรรงค์ ธงไตรรงค์ ให้นักเรียนทำแบบหัดโดยเขียนคำที่มีตัวการันลงในช่องว่าง ให้คำมีความหมาย ทำในหนังสือพวหน้า แปดสิบสี่ถึงแปดสิบห้า ข้อหนึ่งถึงข้อสามนะคะ อ่าทีนี้นักเรียนมาดูค่ะ ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนนำตัวการันเขียนลงในช่องว่างให้มีความหมายนะคะ ตรการัน คอการัน นอเนนการัน ยอยักษ์การัน ตอการัน รอเรือการัน วอแหวนการัน พอพานการัน และนอหนูการันค่ะ อ่าทีนี้นักเรียนมาดูคำว่าโทรทัศน์ นักเรียนคิดสิคะว่า ตัวอะไรการันคะ อ่านอหนูใช่ไหมคะ อ่านอหนูการันนะคะ อาจารย์ นักเรียนใช้ตัวอะไรการันคะ อ่ายอยักษ์นะคะ อารมณ์ นอเนนนะคะ สงกรานต์ ตอเต่าการัน แพทย์ ยอยักษ์การันนะคะ ดึกดำบรรพ์พอพานการัน วันศุกร์ รอเรือการัน ซื่อสัตย์ ยอยักษ์การัน หนังสือพิมพ์ พอพานการัน เหตุการณ์ นอเนนการัน สัตว์เลี้ยง วอแหวนการัน ประสงค์ คอควายการัน ภาพยนตร์ ตอรอการัน มนุษย์ ยอยักษ์การัน สร้างสรรค์ คอควายการัน อ่า ทีนี้นักเรียนจะเห็นมีสัตว์อยู่สองคำใช่ไหมคะนักเรียน คือซื่อสัตย์กับสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ อ่า ถ้าซื่อสัตย์หมายถึงคนที่มีความซื่อตรง จริงใจไม่โกหกนะ ซื่อสัตย์ตอนนี้เราใช้ยอยักษ์การันค่ะ แต่ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานเช่น หมู หมา แมว ไก่ นก อย่างนี้เราเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานนะคะ ใช้วอแหวนการันนะคะ แตกต่างกันนะคะ อ้าวไหนใครทำถูกหมดคะ โอ้ยเก่งจังเลยนักเรียนจำไว้นะคะเนี่ยเดี๋ยวจะมีสอบครั้งที่สามนะคะ อ้าวทีนี้มาดูข้อสองค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านให้ถูกต้อง คำอ่านคือเราใช้คำตัวสะกดที่ตรงกับ มาตราเลยนะคะเช่นมาตรากดก็ดอเด็กมาตรากกกอไก่มาตรากบก็บอใบไม้นะคะเราไม่ใช้ตัวอื่นมาสะกดนะคะอ้าวทีนี้มาดูข้อหนึ่งค่ะวิทยาศาสตร์ วิทย์นะคะอ่านว่าวออีดอวิท นะทออาทะ ยออายาสออาดอศาสตร์เห็นไหมคะนักเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ต่อไปข้อสองพระมหากษัตริย์ อ่านว่าพอรออะพระ มออะมะ หออาหา กออะกะ สออะดอสัตว์นะคะพระมหากษัตริย์ ต่อไปข้อสามบริสุทธิ์อ่านว่าบอบอ รออิริสออุดอสุดบริสุทธิ์ ต่อไปข้อสี่ลูกศิษย์ อ่านว่าลออูกอลูก สออีดอสิทธิ์ลูกศิษย์ สตางอ่านว่าสออาสะตออางอตางสตาง หกประโยชน์อ่านว่าปอรออะประหอยอโอดอโยดประโยชน์ต่อไปนะคะฟังเทศ อ่านว่าฟออะงอฟังทอเอดอเทศฟังเทศต่อไปข้อแปดค่ะความทุกข์ อ่านว่าคอวออามอความทออุกอทุกข์ ข้อเก้ารถยนต์อ่านว่ารอโอดอรถยอโอนอยนรถยนต์ ข้อสิบสัปดาห์อ่านว่าสออะบอสับดออาดาสัปดาห์เห็นไหมคะนักเรียนคำอ่านนี่ต้องใช้ ตัวสะกดมาตราเลยนะคะเช่นแม่กลก็นอหนู แม่ กงก็งองูนะคะ แม่กบก็บอใบไม้แม่กดก็ดอเด็กนักเรียนเข้าใจนะคะ แล้วไม่มีตัวการันตัดออกไปเลยนะคะตัวการัน นะคะ เข้าใจแล้วยังคะ อ้าวต่อไปดูข้อสามข้อสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรอบคำที่เขียนผิด แล้วเขียนคำที่ถูกต้องลงในช่องว่างเรามาดูข้อหนึ่งกันค่ะ วันเสาร์ วันเสาร์วอนอวันเสาร์เสาร์แล้วก็รอเรือการันถูกหรือผิดคะ อ่า ต่อไปวัยเยาว์วออายอวัยยอเอาเยารอเรือการันถูกหรือผิดคะ อ้าวสองคำนี้นักเรียนว่า คำไหนผิดคะ ดูดีๆสิคะ อ้าวใครได้แล้ว อ้าวครูจะเฉลยแล้วนะคะ คำว่าเยาวัยเยาค่ะนะคำว่าวัยเยานะคะผิด วันเสาร์นี่สอเสาเสารอเรือการันถูกต้องแล้วนะคะ วัยเยาเยานี่ต้องวอแหวนการันนะคะก็วออายอวัยยอเอาเยาแล้วก็วอแหวนการันนะคะ ใครถูกคะ โอ้เก่งจังเลยนะคะอ้าวต่อไปดูข้อสองค่ะ พระองค์ สร้างสรรค์นะคะนักเรียนคำว่าพระองค์กับสร้างสรรค์นักเรียนว่าข้อไหนผิดคะ อ้าวเห็นไหมคะ อ้าวครูจะเฉลยแล้วนะคะ อ่าคำว่าพระองค์ค่ะ พระองค์คำที่ถูกก็คือพอรออาพระอโอ งอองค์แล้วก็คอควายการันค่ะพระองค์นะคะส่วนสร้างสรรค์นี่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะใครถูกบ้างคะ อ่าเก่งค่ะถ้าใครไม่ถูกก็จำนะคะลูกว่าเขียนอย่างไรนะคะอ้าวต่อไปดูข้อสาม อัศจรรย์ วิจารณ์ นะคะ อ่าคำว่าวิจารณ์นี่นักเรียนบางคนไม่ค่อยได้สังเกตนะคะแต่ทีนี้นักเรียนสังเกตให้ดีนะคะ อ่าอัศจรรย์ก็เขียนมาแล้วคำที่ใช้รอหันนะคะ อ่าดูสิคะว่าข้อไหนผิด อ่าคำไหนผิดคะใครได้บ้าง อ่ามีคนได้นะคะบางคนก็เขียนยังไม่ถูกก็ทีนี้อ้าวฟังครูเฉลยนะคะ คำว่าอัศจรรย์ผิดค่ะ อัศจรรย์คือออะสอสาลาอัด จอรอหันยอการันจันอัศจรรย์ต้องเขียนอย่างนี้นะคะถึงถูกต้องส่วนคำว่าวิจารณ์ถูกแล้วนะคะ นักเรียน จำไว้ว่าอัศจรรย์เขียนว่าออะสอจอรอหันยอการันนะคะ ออะสอยจอรอหันยอการันคืออัศจรรย์นะคะ อ่าต่อไปข้อสี่ คำว่าประพันธ์ กุมภาพันธ์ นักเรียนสังเกตสิคะว่าคำไหนผิด อ่าใครทราบแล้วบ้าง อ้าวทีนี้มาดูสิคะว่าครูจะเฉลยตรงกับนักเรียนไหมนะคะดูนะคะ อ่าคำที่ผิดคือ คำว่ากุมภาพันธ์นะคะ กุมภาพันธ์คำที่ถูกเขียนว่ากออุมอกุม พอสำเภาสระอาพา พออะนอทอกรันพันกุมภาพันธ์อ่าเข้าใจไหมคะ ใครเข้าใจแล้วอ่าเขียนให้ถูกนะคะ อ้าวต่อไปคำเอ่อข้อสุดท้ายนะคะ คำแรกคำว่ารื่นรม สัญลักษณ์ อ่านักเรียนดูสิคะว่าคำไหนเขียนผิด รื่นรมหรือสัญลักษณ์ผิดคะ อ่าใครได้แล้ว อ่าเมื่อได้แล้วดูสิคะว่าตรงกับของครูไหม อ่าครูจะเฉลยแล้วนะคะ คำว่าสัญลักษณ์ผิดค่ะ คำที่ถูกจะเขียนว่า สอเสือไม่หันอากาศยอหญิงสะกดสัน ลักก็ลอลิงไม่หันอากาศกอไก่ สอบรสีแล้วก็นอเนนการันค่ะ นอเนนทันตคาตนะคะอ่านอเนนการันหรือทันตคาต ทันตคาตคือเครื่องหมายนะคะส่วนนอเนนนี่เป็นตัวการันเข้าใจไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นคำว่าสัญลักษณ์ผิดนะคะ อ่าแก้ให้ถูกซะด้วย เมื่อนักเรียนเขียนคำที่ คำศัพท์ที่ถูกแล้วนักเรียนจำไว้นะคะ จำไว้ ฮะให้เข้าใจนะคะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนทบทวนอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ครูจะ ให้นักเรียนทำแค่นี้นะคะ จากนี้ไปก็ เดี๋ยวเราค่อยมาทบทวนกันอีกครั้งเพื่อสอบในครั้งที่สามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ